สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกไม้นะคะ ลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้อีกเช่นเคยนะคะ นี้เราก็จะทำนะคะ ด้านหลังไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญ แล้วก็มีลูกปัดสีทองค่ะ ให้เพื่อนๆเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ สีของริบบิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสองสีลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นพับริบบิ้นลงมา สิบ เซนติเมตรค่ะ แบบนี้รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ส่วนริบบิ้นเส้นสีม่วงนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา สี่ เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ดึงออกมากว้างๆนะคะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงนะคะ จากนั้นนะคะก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ พอเราได้ลักษณะนี้ให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างเพื่อนๆก็สอดขึ้นช่องด้านบนตรงนี้ ก็ดึงค่ะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พอสอดครบแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เราก็จะพลิกกลับด้านมานะคะ แบบนี้ พลิกกลับด้านมานะคะ แล้วก็จะมาทำมุมนะคะ มุมของตัวดอกนะคะ มุมสีขาวนะคะ ด้านข้างค่ะ ตรงนี้ ทั้งสี่มุมนะคะ เราก็จะจับลักษณะนี้ค่ะ ทำเส้นด้านบนนะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ โค้งลงมาให้ได้ลักษณะนี้ แล้วสอดช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นค่ะ เส้นที่สอง เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ สอด จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ทั้งสี่เส้นนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ดึงแล้วก็จัดมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ เพื่อนๆก็ดูมุมทั้งสี่มุมให้เท่ากันค่ะ พอเราดูมุมเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้เราก็จะนำริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นที่เราตัดไว้นะคะ สี่เส้นมาสอดนะคะ ด้านล่างของเส้นสีขาวค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดูมุมปลายแหลมที่เราตัดไว้นะคะ แบบนี้เราก็สอดให้มุมเขาอยู่ด้านเดียวกันค่ะ แบบนี้ค่ะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดด้านล่างของเส้นสีขาวนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ ก็จะมาชนกับมุมตรงนี้พอดีนะคะ ตรงนี้สอดให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ เพื่อนๆก็ดูนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ พับนะคะลงมาแล้วก็สอด สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นที่สามนะคะ แล้วก็ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ ถ้าสอดยากเพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะเส้นที่สี่นะคะ เพื่อนๆก็สอด แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ เราจะได้สองเส้นคู่ลักษณะนี้นะคะ สีม่วงอยู่ด้านล่างนะคะ สีขาวอยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกลีบกันเลยนะคะ กลีบตรงนี้นะคะ เราก็จะจับลักษณะนี้ค่ะ จับแบบนี้พับริบบิ้นนะคะ คู่ด้านบนลงมานะคะ แบบนี้ เราจะทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ คู่นี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ โค้งลงมานะคะ แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ โค้งลงมาลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้เลย ตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ โค้งลงมานะคะ แบบนี้ ดึงมาทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นนะคะ ลงมาค่ะ สอดตรงนี้ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ใช้นิ้วโป้งเราใช้นิ้วชี้เรานะคะ กดตรงนี้ลงเบาๆนะคะ กดเบาๆนะคะ แบบนี้ ช่วยประคองเบาๆค่ะ เราก็ดึงตรงนี้นะคะ เราจะได้กลีบแหลมประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ เส้นที่สองนะคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม พับคู่ด้านบนลงมา พับริบบิ้นด้านบนลงมานะคะ แบบนี้ ทำเส้นนี้ค่ะ ทำคู่นี้นะคะ พับมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ลักษณะนี้ แล้วนำปลายริบบิ้นสอดตรงฐานของตัวเขาเองค่ะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆสอดนะคะ แบบนี้ ดึงนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ จะได้กลีบแบบนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นนะคะ ด้านบนลงมา พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นค่ะ แบบนี้ บิดปลายริบบิ้นลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นสอดตรงฐานนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปเส้นที่สี่ค่ะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ พับปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นสอดตรงฐานของตัวเขาเองค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดูกลีบให้เท่ากันเลยนะคะ ตัวไหนดึงแน่นไปแล้วก็ดันเขาออกมานะคะ แบบนี้นะคะเราจะได้กลีบประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะมาทำกลีบด้านนอกกันเลยนะคะ กลีบด้านนอกตรงนี้ แล้วก็จะจับแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือลักษณะนี้ อ้อมมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ อ้อมด้านหลังมุมสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้ใช้นิ้วชี้เราดันนะคะ จับแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับ ริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ สอดใต้กลีบตรงนี้นะคะ ข้ามมุมนี้นะคะ มาสอดตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ถ้าสอดยากเพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างค่ะ ก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ดึงนะคะแบบนี้ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังได้นะคะ เส้นที่สองนะคะ จับลักษณะนี้ค่ะ พับมาทางขวามือ อ้อมมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นิ้วชี้เราช่วยประคองตรงนี้ไว้ค่ะ มือนะคะ จับ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ สอดช่องนี้ ตรงนี้เขาจะเด้งขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจับ เดี๋ยวเราจับเขาลงไปใหม่นะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ดึงให้เท่าๆกันค่ะ จับนะคะ แบบนี้ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ กลีบตรงนี้จะซ้อนกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ กลีบที่สองนะคะ จะอยู่ด้านล่างของกลีบที่หนึ่งค่ะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ จะได้กลีบแบบนี้เลย กลีบที่สามนะคะ ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นมาทางขวามืออ้อมมาตรงนี้ค่ะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดใต้กลีบตรงนี้เลย สอดตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ เพื่อนๆต้องมีแหนบช่วยดันนะคะ เพราะว่าจะสอดยากนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ แล้วก็จับตรงนี้นะคะ ให้อ้อมมาตรงมุมสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้ จับกลีบตรงนี้นะคะ ซ้อนลงด้านล่างค่ะ จากนั้นก็ดึงนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม อ้อมริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่อยๆทำนะคะ แบบนี้ค่ะ อ้อมมาแบบนี้แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ สอดใต้กลีบเหมือนเดิมนะคะ เราจะปล่อยก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดใต้กลีบตรงนี้ ตรงนี้เลย บางทีเขาจะชนด้านในนะคะ แล้วก็ดันลงมานะคะ ตรงนี้ ดันกลีบลงมานะคะ แบบนี้จากนั้นเพื่อนๆก็ไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ ไล่ดึงกลีบให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ กลีบก็จะซ้อนกันไปแบบนี้ค่ะ กลีบตรงนี้ดึงแน่นหลวมแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แล้วก็จะดึงประมาณนี้ค่ะ ส่วนเกสรนะคะ เพื่อนๆจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ เพื่อนๆจะติดใบเพิ่มก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลัง แล้วก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ เพื่อนๆจะสอดเก็บริบบิ้นตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะไม่สอดเก็บก็ได้นะคะ จะตัดออกเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็จะเหลือริบบิ้นสีขาวตรงนี้ไว้ใส่เหรียญที่หลังนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆจะใช้กาวสองหน้าแบบบางติดที่เหรียญก็ได้นะคะ เราก็จะสานลายขัดแบบนี้ค่ะ นี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะทำไว้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะนำเทปใสนะคะมาติดนะคะ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดแล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ แบบนี้เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แบบนี้เลยดอกไม้นะคะ แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ติดเกสรลงไปนะคะ แบบนี้ เกสรก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำก็ไม่ค่อยยากนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ